หญิงกัมพูชาสร้างเรื่องมาม่าไทยในกล่อง Mee Chiet ปั่นชาตินิยม โซเชียลเดือด 22 กันยายน โลกออนไลน์ในกัมพูชากำลังเดือด หลังหญิงชาวกัมพูชา โพสต์เฟซบุ๊กอ้างว่าซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อ Mee Chiet ของกัมพูชา แต่กลับพบบะหมี่มาม่ารสหมูสับของไทย ซ่อนอยู่ในกล่องถึง 2 จาก 3 กล่อง พร้อมข้อความโจมตีสินค้าไทย และประกาศสนับสนุนเฉพาะสินค้า Made in Cambodia เท่านั้น หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำครั้งนี้เป็นละครสร้างเรื่องมากกว่าความจริง เพราะหากมีการปลอมปนจริง บริษัท Mee Chiet ควรตรวจสอบและดำเนินการ แต่สิ่งที่หญิงรายนี้ทำกลับกลายเป็นการสร้างภาพชาตินิยมเพื่อปั่นยอดคนดูทำให้บริษัทของตัวเองเสียหาย และสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของกัมพูชาเอง สำหรับใครที่มีคลิปวิดีโอหรือหลักฐานความจริงที่ต้องการเผยแพร่ หรือตีแผ่ความจริง สามารถส่งมาที่เพจได้ พร้อมรายละเอียดครบถ้วน ติดตามเพจเงาอดีต Nation Dark เพื่อรับข่าวสารดุเดือดและความจริงทั้งหมด อย่าปล่อยให้ความเท็จ ปั่นโซเชียลทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศ